ในที่นี้
มึนมือน่าจะมึนมือ
น่าจะนอนเต็งมือแล้วก็มึนมือ
นอนเต็ง
<laughs> กี่เกม มันหนาบูดเท่ <laughs> เสือนี่แม่นเสือของอ้ายเพิ่นเด้อนี่ เสือนี่หั่น สืบต่อเลย บ่ อ่ะ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อ พ้อกันอีกมื้อนี้เนาะ อ่าหายดีแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้เซาไข้แล้วเนาะ ก็ ขอบมุกขอบใจขอบคุณทุกคนเนาะที่ให้การเป็นห่วงถามข่าวบ่าวกี้เนาะ ให้การเป็นห่วงเป็นใยบ่าวกี้ก็มาเล่าอาการเนาะถือว่าก็เซาแล้ว เซาไข้แล้วพี่น้องแต่ว่าหลังจากที่ ไข้ได้ประมาณสามมื้อเนาะหลังจากมันเซาแล้วก็เกิดเป็นผื่นเนาะเห็นบ่พี่น้องเนาะ เกิดเป็นผื่นเต็มเบิดต้นโตเนาะ บ่รู้ว่าผื่นอิหยังนะก็สงสัยแบบ น่าจะเป็นผื่นจาก แบบเราเซาไข้แล้วก็เป็นเป็นซาซาซาของไข้หั้นน่ะพี่น้องเต็มเบิดอะเนาะเต็มเบิดแข้งเบิดขานี่แหละพี่น้อง หลังจากที่เซาไข้แล้วก็ได้ ก็ถือว่าอาการก็ดีขึ้น แต่ว่ายังมีเป็นผื่นคันอีหลีพี่น้อง คัน มื้อนี้ตีแรงเบิดเนาะหามือหาหยังอยู่ จักมันเป็นจั่งใดแหละ บางเทื่อก็อาจจะกินยาแก้แพ้บ่เนาะ บางเทื่อก็หรืออาจจะปะปะมันเซาเองบ่พี่น้องเบิ่งเนาะ แต่ว่าเป็นตุ่มมานี่ก็ประมาณเป็นผื่นขึ้นมานี่ประมาณได้สองสามวันนะ เบิ่งก่อนว่ามันจะลงหรือบ่เนาะถ้ายังบ่ลงก็จะกินยา เพราะมันคันแรงพี่น้องบ่เกาก็บ่ได้เนาะ แล้วก็มามื้อนี้บ่กี้จะ จะมาเปิดกล่อง บ่แม่นเปิดกล่องเปิดของขวัญของอัน ลูกสาวลูกสาวที่เอื้อยฝากมาให้ฝากมาให้แต่ไทย เออเป็นของขวัญของเอื้อยจาก ฝั่งไทยเนาะที่เลาฝากมาให้ลูกสาว ฝากมาให้น้องมะลิแล้วก็ลูกชาย ตอนนี้ลูกสาวกับลูกชายหลับแล้วพี่น้องหลับอยู่ในเรือนเนาะ ก็เลยบ่ได้เอาเพิ่นมา เป็นของขวัญ ของลูกสาวเนาะมาเปิดเบิ่งมีของลูกสาวของลูกชายแล้วก็ของหลานสาวแหน่ มาเปิดเบิ่งเลยเนาะก่อนอื่นก็ บ่กี้ก็ขอขอบใจขอขอบคุณไปทางเอื้อยเนาะอยู่ทางฝั่งไทย ที่ฝากของมาให้ลูกสาว เป็นชุดนี่แหละพี่น้อง เป็นชุด ชุดของน้องมะลิโอ้มีซิปมีซิปคักแน่ ขีดเอา เป็นชุดของน้องมะลิ อ่า ช่วงนี้ก็ยังเคลื่อนไหวช้าๆแหน่เนาะพี่น้อง เพราะว่ามันยังปวดแข้งปวดขายังปวดตนปวดโตอยู่ อ่าฮะ เป็นชุด อันนี้เฮ้ยตัวใหญ่ อันนี้เป็นชุด ชุดหลานสาวแท้ๆได้พี่น้อง เป็นชุดของหลานสาว ชุดอ่าน้องมีนาเนาะน้องหมู นี่ มีอีกตัวหนึ่ง มีสิบคือกันพี่น้อง เป็นของเอื้อยฝากมาแต่ฝั่งไทย <laughs> เป็นชุด ชุดของลูกชายแล้วตอนนี้ น่าฮัก เป็นชุดเป็นชุดเลยเนาะ นี่พี่น้อง แล้วตัวนี้ อ่า ตัวนี้ชิ้นใหญ่ด้วยเนาะพี่น้อง เป็นของใหญ่เลยตัวนี้ ตัวนี้สงสัยเป็นของน้องมาดีเนาะ เดี๋ยวเปิดมันก่อนพี่น้อง ใส่กระสอบมากนี่ โอ้ย เอาออกกันยากๆ เป็นที่นอนแท้ๆเลย เอาออกยากๆ อ่าฮะ ออกว่าได้แล้ว เป็นที่นอนพี่น้อง อย่าให้เบิ่ง อืม เป็นที่นอน มีมุ้งพร้อม นี่มันอะไร ใส่ยังไง <coughs> อย่างงาม เป็นที่นอนของมาดี <coughs> เออ นุ่มดีพี่น้อง อึ๊บ น่วมๆ นุ่มราคาคือสิแพงเนาะ เป็นพันพู้นบ่จักนี่ มีมุ้งให้พร้อม เฮ็ดจั่งใดนี่ โอ้ แนวนี้บ่ เออ เฮ็ดแนวนี้พี่น้อง <laughs> เออ ได้ของแล้ว ได้แล้วเด้อ ได้รับของแล้วบัดนี้ ตอนนี้ก็ต้องขอขอบ อ่า ขอขอบใจ ขอขอบคุณเอื้อยอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เป็นเอื้อย เอื้อยรักบ่าวกีจากฝั่งไทย แต่ว่าเพิ่นเองก็บ่ได้อยู่ บ่ได้อยู่ในไทยดอกพี่น้อง เพิ่นยังอยู่ต่างประเทศอยู่เนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ทุกเทื่อก็ส่งของมาให้หลานเนาะ ส่งของมาให้หลานน้อยตลอด ถึงสิบ่ได้อยู่ในไทยแต่ก็ให้ ให้ ให้น้องให้เอื้อยทางนั้นส่งมาให้เนาะ ขอบมุกขอบใจเอื้อยหลายๆ ได้รับของแล้ว ไป เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งมะลิ เดี๋ยวบางเทื่อก็สิให้มะลินอนลองเบิ่งเนาะ ตอนนี้เพิ่นหลับ เขามาหามะลิแล้วพี่น้อง ยังหลับอยู่
จะเปิดกล่องแล้วบ่
อ่ะ เปิดนะ อ้าย เอาดูกนอนเบิ่งบ่ เอาดิ ที่นอน
นึกว่าเห็นปานนี้
บ่ทันได้ประกอบเบิ่งเนาะ เดี๋ยวประกอบเบิ่ง
ลุกบ่ได้
ลองเอามันนอนเบิ่งน่วมๆนะ
เอามาไหนดี
อ่ะ
โอ้ย
นี่ อ้ายเพิ่นก็หลับอยู่พี่น้องเอ้ย นี่แม่ก็นอนอยู่นี่ เพิ่นอ้ายก็นอนอยู่พู้น มาดิเอ้ย
โอ้ยยังบ่ได้สบายดีกล้องลืม
อ่ะ ยังบ่ทันได้สบายดีกล้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ดกยากบ่
ลุกยาก
<laughs>
มันปวดตัว
เอ
อยากกิ้น
ยมาดิ มาดิ <laughs> เสื้อนี่แม่นเสื้อของอ้ายเพิ่นเด้อนี่ เสื้อนี่หั้น สืบต่อเลย <laughs> เสื้อของ อ่า อ้ายเพิ่นมาบัดนี้เอามาให้น้องน้องใส่ต่อ อื้อ เบิ่งหน้ามัน โอ้ หลังหมู่เด้อพี่น้อง เบิ่งมือเมื่อกี้เนาะ พู้นพี่น้องเอ้ย
พื้น
ผื่นมันขึ้นแดงเนาะ
แดง
ไปเอามาเบิ่ง เบิ่งก่อนสิไปเอามา
อ๋อนี่หนีได้แล้วบ่
<laughs> นี่พี่น้องประมาณนี้เลยเนาะ โจมน้องมะลิใส่บัดนี้ ทดลองมึงก่อน ตื่นขึ้นมาแล้วก็สอโดดมื้อนี้ที่นี่
มึนมือน่าจะมึนมือ
น่าจะนอนเต็งมือ
นอนเต็ง
แล้วก็มึนมือ <laughs> กี่เกม มันน่าบูดแท้
ไข่
มาย่อดูใส่เบิ่งบัดนี้
แป๊บเดียว
โอ้ยนี่เอาลงมาบอนบอนนอนมาอีกแล้วมาดิ
ส่งตีนเปียกเลย
ป้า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 
อืม
อือหนาใหญ่ใหญ่ พูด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 อาปากอือ ไหลบอลใหม่แล้วมาดิพูดบักใหญ่หนึ่ง ไหนไหนกี่เกม
เกมไม่ได้ปะลูก
ได้บ่ มาเพลงน้องเนี่ยไหม มาเพลงน้องเนี่ย เห็นบ่น้อง เพลงน้องเนี่ย
นอนหากะลูก เพลงน้องได้ไหมลูกมึง
เพลงน้องเนี่ยไหม เอาเบิ่งเพลงน้องเบิ่ง
เห็นน้องบ่ เพลงน้องไงจากบ่
เพิ่นหากระดุกแต่นอนพี่น้องเอ้ย นี่ยิ้ม
ได้บอลไหม
มาดิยิ้ม อ่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้แหละพี่น้องไปพบกันคลิปหน้า ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เด้อ สบายดี